อิบรอฮีมบอกว่าพวกท่านเนี่ย หัวใจตายด้านหมายถึงสายสัมพันธ์กับอัลลอฮ์เนี่ยมันคลอนแคลน มันไม่ค่อยดีต้องปรับปรุงสายสัมพันธ์ที่มีต่ออัลลอฮ์ แล้วสปีดในดูอามันจะเพิ่มขึ้นสิบอย่างดังต่อไปนี้ทำให้หัวใจเนี่ยเกิดตายด้านขึ้นมา ประการที่หนึ่งก็คือการที่พวกท่านเนี่ยรู้จักอัลลอฮ์ตะอาลาแต่ว่าไม่ได้ปฏิบัติสิทธิของพระองค์อย่างดีพอ พวกท่านทั้งหลายอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานดำรัสของอัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์ดำรัสอย่างนั้นอย่างนี้แต่ไม่เคยปฏิบัติตาม พวกท่านอ้างว่ามีความรักต่อท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ไม่ได้ทำตามแนวทางของท่านนบี พวกท่านทั้งหลายอ้างว่ามีความรักและปรารถนาในสวนสวรรค์แต่ว่าไม่เห็นจะทำอะไรเพื่อที่จะได้มันมาเลย พวกท่านเนี่ยรู้ว่าชัยฏอนเนี่ยเป็นศัตรูของพวกท่านแต่พวกท่านเนี่ยทำตามมันแจเลย พวกท่านเนี่ยบอกว่ากลัวนรกกลัวนะกลัวหนาแต่ก็ยอมจะเอาตัวเองไปแลก พวกท่านเนี่ยเอาเวลาไปยุ่งกับข้อตำหนิของคนอื่น แต่ไม่สนใจข้อตำหนิของตนเอง พวกท่านเนี่ยก็รู้อยู่ว่าความตายเนี่ยเป็นสัจธรรมความจริงเจอแน่ๆแต่ไม่เห็นเตรียมตัวอะไรรับกับมันเอาไว้เลย พวกท่านเนี่ยบริโภคเนี่ยมาความกรุณาของอัลลอฮ์ เยอะแยะไปหมดแต่ไม่ได้เคยแสดงความขอบคุณใดๆต่ออัลลอฮ์เลย พวกท่านเนี่ยไปละหมาดคนตายไปฝังกันนะเยอะแยะ ฝังมาอย่าทุกวันแต่ว่าไม่เคยได้ข้อคิดจากมัน